สวัสดีครับ มาร์คนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงซองที่ซื้อมาได้พักหนึ่งแล้วแล้วก็หัดพยายามฝึกซ้อมนะครับ มาก็คือตัวนี้ Safariland 6360 นะครับ เป็นซองเลเวล 3 ที่ผลิตขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับปืน 1911 แถวเดียวนะครับ ตัวนี้นี่ก็ใช้ได้กับ Colt Springfield ที่เป็น.45 นะครับ ที่ไม่ติดไฟฉายนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผม เดี๋ยว แม็กไม่มีเด้อ กระสุนไม่มีในรังเพลิงนะครับ เห็นนะ เห็น feed ramp ชัดเจน ไม่มีกระสุนนะครับ ไม่มีกระสุนอยู่ใกล้ ซองเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นซองที่มาตรฐาน Safariland นะครับ ไม่มีข้อบกพร่องตรงไหนนะครับ เกี่ยวกับความคงทนเกี่ยวกับวัสดุนะครับ โดยเฉพาะซีรีส์ 6,000 นะครับ ซีรีส์ 6,000 เนี่ยคือแบบ ผมใช้มาตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนตำรวจ แล้วก็ใช้ในการปล้ำกับคนร้าย ใช้ในการฝึกด้วยนะครับ คืองานตำรวจทุกวันที่มันใช้อยู่เนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ทดสอบนะครับ แค่งานประจำวันเนี่ย พูดถึงเราไม่ได้ใช้กำลังคนกับคนร้ายเลย แค่การใช้งานปัจจุบันแบบธรรมดาเนี่ยนะครับ ขับรถไปมาขึ้นลงรถเดินไปเดินมานะครับ ชนนู่นบ้างชนนี่บ้างนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดา อันนี้มันก็พอจะวัดถึงความคงทนของวัสดุได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปบวกกับการใช้กำลังกับคนร้าย การฝึกนะครับ การฝึกยิงปืน การฝึกการต่อสู้อะไรที่เราจะต้องใส่อุปกรณ์ในการฝึกเนี่ย ตัวนี้มันก็คือซีรีส์ 6,000 เนี่ยมันพิสูจน์ตัวมันเองมายาวนานอยู่แล้วนะครับ แต่คราวเนี้ยเรามาพูดถึงซอง 1911 ที่เป็นเลเวล 3 นะครับ แบบไม่มีไฟฉาย ซึ่งซองที่ไม่มีไฟฉายเนี่ย ข้อดีของมันอย่างหนึ่งก็คือมันอย่างนี้นะครับ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ นิ้วเนี่ยแทรกเข้าไปไม่ได้เลย มันจะปิดไอ้กล่งไกนี่ค่อนข้างสนิทนะครับ ของแปลกปลอม สิ่งแปลกปลอมเข้าไปไม่ค่อยได้นะครับ ซองมันจะสนิทมาก แต่คราวเนี้ยสำหรับ 1911 นะครับ ที่ผมเห็นมาก็คือ มันจะมีพลาสติกตรงนี้นะครับ อยู่นิดนึง ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เวลาเราชักปืนเนี่ยแบบมือแบบนิ้วเราอยู่ตรงนิ้วโป้งเราอยู่ตรง safe อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันมีไอวัสดุที่เป็นพลาสติกขึ้นมาเนี่ย มันก็อาจจะทำให้มันชักยากขึ้นนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าซอง 1911 เลเวล 3 เนี่ย น่าจะชักยากกว่าซองเลเวล 3 ของ Glock หรือว่าปืนเข็มพุ่งอื่นๆนะครับ อันนี้นี่ผมได้ยินมาว่าซอง 6360 ที่เป็นของ 2011 หรือว่า 1911 ที่ บางรุ่นที่ติดไฟฉายเนี่ย ไม่ได้มากับไอ้เจ้าพลาสติกตรงนี้แล้วนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีมาก และเอาจริงๆ ผมไม่แน่ใจว่าเขาผลิต ไอ้แผ่นพลาสติกนี้มาทำไมนะครับ เพราะว่าไอ้แผ่นพลาสติกเนี่ย ที่ผมเดานะครับ มันอาจจะ ผลิตมาเพื่อ ว่าเพราะ 1911 เนี่ยมี safe และ safe หลักๆ ก็คือ safe นิ้วโป้งเนี่ยแหละนะครับ 1911 มีระบบ safe หลายหลายอันก็คือ safe นิ้วโป้ง safe หลังอ่อนนะครับ interceptor notch อะไรก็ว่าไปที่เป็นระบบ safe ภายนอกและภายในนะครับ แต่หลักๆเลยก็คือไอ้ safe นิ้วโป้งเนี่ย safe หลัก เขาอาจจะทำพลาสติกตรงนั้นมาเพื่อป้องกันเวลาเราชักปืนออกมานะครับ และ การชักปืนออกมาพอพ้นซองปุ๊บเนี่ยมันอาจจะป้องกันว่า นิ้วโป้งเขาป้องกันไม่ให้นิ้วโป้งเราเข้า safe เลยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดนิ้วโป้งเราเข้า safe แรงเกินไปเนี่ย safe มันก็จะหล่นอย่างนี้ทันทีแล้วปืนมันก็อยู่ในสภาพพร้อมยิงนะครับ และ 1911 เป็นปืนที่ไกเบากว่าปืนชนิดอื่นนะครับ มันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ เขาอาจจะมาทำป้องกันอะไรตรงนี้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า ผมว่ามันก็เป็นการทำให้อะไรมันยุ่งยากมากเกินกว่าที่จะจำเป็นนะครับ เพราะว่า ผมเคยไปชักของตัว Staccato นะครับ 26360 RDS ของ Staccato ซึ่งไม่มีไอ้พลาสติกตรงเนี้ย มันก็ชักออกได้ถนัดขึ้นมากนะครับ ไม่ทำให้เราเจ็บนิ้วโป้ง ตอนผมฝึก ชักออกจากซอง 1911 เนี่ย นิ้วโป้งตรงเนี้ยผมแบบถลอกเลยนะครับ ไม่ถึงกับเลือดออกแต่ว่ารู้เลยว่ามันแบบ พอง นะครับ ก็ นี่ก็เป็นข้อเสียของซอง 6360 ของ 1911 แถวเดียวนะครับ ซึ่งไอซองเนี่ยมันก็อยู่มานานแล้วแหละ <laughs> นะครับ มันก็ เขาเริ่มผลิตมานานแล้ว นี่อาจจะเป็นรุ่นที่ อย่างผลิตภายใต้แป้นเขียวของซอง แบบ แป้นเขียวของ 1911 ในอดีตนะครับ ไม่ใช่สำหรับ 1911 สมัยใหม่ที่มีติดไฟฉายด้วยอะไรด้วย ดีนะครับ ก็เป็นข้อเสีย นะครับ แต่ข้อดีก็คือซองเนี่ยคือใส่เข้าไป เขย่ายังไงก็ไม่ออกนะครับแต่เนี่ย การชักเข้าชักออกมันก็จะยากกว่า ซอง 6360 ของ ปืนประเภทอื่นนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรยากเกินกว่าความฝึก หรือว่าถ้าเกิดคุณอยากจะ ทำ modification คุณอาจจะใช้ Dremel tool เนี่ย ลบตรงนี้ออกไปได้นะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่า คือในอเมริกาเนี่ย warranty เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อย่างเคสของ363 320ที่320เลยเนี่ย เราไปดัดแปลงอะไรของพวกนี้มากๆนะครับ เวลามันเกิดอะไรขึ้นสมมุติเหตุไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ย แล้วเขามาสืบสวนกันว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรเนี่ย ถ้าเกิดมีเหตุฟ้องร้อง เราจะเสียเปรียบทันทีเลย เพราะว่าเราไป modify ของของเขานะครับ ซึ่งหลาย ๆ บริษัทเนี่ยเขาจะเขียนไว้ในคู่มืออยู่แล้วว่าห้าม modify นะครับ ถ้าเกิดเขาจะเขียนประมาณว่า ถ้าเกิดคุณ modify สินค้าของเขาเนี่ย มันจะ void warranty มันจะยกเลิก warranty ของเขาทันทีนะครับทำได้ครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะทำตรงนั้น แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมจะไม่แนะนำให้ modify อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราไม่ใช่ professional นะครับ ถ้าเกิดจะทำผมแนะนำให้ไปหาช่างไปหา armorer ที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับซองตัวนี้นะครับ และถามเขาว่าเราจะสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงได้บ้าง แล้วก็ ไปตามนั้นเท่าที่เราต้องการนะครับ ก็จริง ๆ แล้วผมมีซองอีก 2 ตัวนะครับ ที่กำลัง ทดสอบอยู่ ทดสอบอยู่ซึ่งซองอันนึงก็คือตัว US Duty Gear ที่ผมซื้อเองเลย US Duty Gear Level 3สำหรับ Glock 45 MOS นะครับ ติด Red Dot ของ Aimpoint Acro P2 แล้วก็ไฟฉาย Surefire นะครับ ตัวนี้นี่ ผมต้องขอเวลาทดสอบมาอีกสักนิดนึงนะครับ ผมเห็นข้อเสียอย่างหนึ่งแหละ ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือไอตัว hood เนี่ย ผมเดินเดินอยู่เฉยๆเนี่ย แขนโดนนิดเดียวร่วงงี้เลยนะครับ อ่ะ มันก็ นั่นคือหนึ่งในข้อเสียแต่ไม่รู้ว่าใช้ไปใช้มาเราจะเห็นข้อเสียอีกไหมนะครับ แต่รู้ว่าตอนนี้นะครับ US Duty Gear ตรงเนี้ย หลวมมากหลวมจริงหลวมจนน่ากลัวนะครับ มันทำให้เราเกิดภาวะแบบ ปืนเราอาจจะไม่ secure นะครับ ปืนเราอาจจะไม่อยู่ในสภาวะที่ล็อกเต็มที่ เราอาจจะ โดนแย่งง่ายขึ้นนะครับแล้วอีกอันหนึ่งก็คือ Alien Gear Alien Gear ตอนนี้ผมต้องบอกเลยว่าเพื่อความโปร่งใสนะครับ บริษัท Alien Gear ประเทศไทยนะครับ ต้องขอบคุณมาก เขาติดต่อ Alien Gear USA ให้ส่งมาให้ผมลองนะครับ เป็นซอง level 3 เป็น Rapid Force Level 3 นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้อยู่ ผมใช้อยู่ทุกวันในหน้างานใหม่ของผมที่ผมไม่ต้องแต่งเครื่องแบบนะครับ เพราะว่าเราไม่มีกฎขึ้นมาบัญญัติว่าถ้าเกิดเราไม่แต่งเครื่องแบบ เราต้องใช้ซองตามที่เขาบอกนะครับ แต่ซองอันเดียวที่ห้าม ในกรมผมเนี่ย ในหน่วยงานผมที่ห้ามห้ามแบบห้ามจริงๆเลย แต่ก็มีตำรวจที่ไม่ทำตามก็คือไอตัวซองแบบไอที่ปลดด้วยนิ้วชี้นะครับ ที่ปลดด้วยนิ้วชี้ที่ว่ามันใกล้ๆกรงไก่อยู่ตรง frame ตัว retention ใกล้ๆ frame อันนั้นห้ามใช้เลย ห้ามเอาเข้าไปในสนามของกรมผมเลย แต่ว่า Alien Gear Rapid Force เนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอาไปฝึกยิงปืนกับผม แล้วก็ ไปสอบยิงปืนของทางหน่วยงานนะครับ ฝึกอะไรหลาย ๆ อย่าง และปฏิบัติหน้าที่จริง ๆ ตอนนี้ก็ น่าคิดตอนนี้น่าจะเจอปัญหาแล้วปัญหาหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ใหญ่โตอะไร แต่ขอเวลาอีก สักนิดครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังว่า ดียังไง ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำตอนนี้เลย Alien Gear Rapid Force เนี่ย ถ้าเกิดคุณหา Duty Gear ที่ดีนะครับ มีระบบ retention ที่ดี มีระบบการแย่งที่ดี Alien Gear คือทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่เห็นมาตอนนี้ผมได้มานะจะประมาณเดือน 2 เดือนแล้วแหละนะครับ ก็รออยู่ทุกวันก็ กระแทกเข้ากระแทกออกเดิน ครับขึ้นลงรถ อย่างเงี้ย ต่อสู้กับคนร้าย ซองขูดบ้างอะไรบ้าง ก็ยังไม่เกิดความเสียหาย ยังไม่เกิดความเสียหายอย่างแบบ ยกเว้นแต่รอยขีดข่วนเล็กน้อยนะครับ ก็แนะนำอันนี้แต่ว่า มันการตัดสินใจอยู่ที่ตัวคุณนะครับ เพราะว่าผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นเลยว่า Alien Gear เนี่ยคือเขาส่งมาให้ลองนะครับ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะส่งมาให้ผมลองเนี่ย มันก็ คือผมก็ต้องมีความ bias นิดหน่อยแหละ เพราะว่าเขาส่งมาให้นะครับ อันนี้ให้คุณเป็นคนตัดสินเองเลยนะครับ ผมไม่ได้เป็น brand ambassador หรืออะไรเขาแค่ส่งมาให้เราลองและใช้ดูนะครับ ก็ตัดสินเอาเองนะครับ แต่ก็บอกไว้ว่าเขาส่งมาให้เรา เดี๋ยวผมจะบอกว่าดีอย่างนี้เสียอย่างนี้ข้อดีข้อเสียนะครับ จะพยายามตรงไปตรงมาให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่า เรา พี่ปุ๋ยเนี่ยเขาก็เข้าใจว่าผมเวลาผมรีวิวอะไรก็ค่อนข้างจะตรงไปตรงมานะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันครับกับ Alien Gear แล้วก็ US Duty Gear นะครับในอนาคตวันนี้ก็ถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับเจ้าซอง Safariland 6360 1911 แถวเดียว ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ